หอหอ กลับมาสนุกกับเจเจ บอกได้คำเดียววันนี้ต้องมีคนมาแก้มือ เอาอย่าไปแก้อย่างอื่นนะอีเจ อีเจปิดตาก่อน <laughs> แอบดู <laughs> อย่าแก้อย่างอื่นนะจ๊ะ อย่าแก้อย่างอื่นนะจ๊ะ แก้มือพอ นัดล้างตาสำหรับ Ganesha Fortune <laughs> อ่ะ สำหรับน้องๆเหล่าบรรดา เอฟ ซี พอสอนอสอที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเจเจ อ่ะ อย่าลืม รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ แนะนำ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เอาละ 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 เนาะ เอาละ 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 เนาะ ก็ถือว่าไม่ให้รอนานนัก ถือว่าไม่ให้รอนานนัก ให้ความสนุกอยู่กับเธอ แต่แต่ตลอด อู้ พวงมาลัยนะ ดาวเรืองลั่นลั่นพร้อมวายและทองอีกนับไม่ถ้วน เอทิ้งท้ายไม้นี้แค่ สามสิบ นะจ๊ะ เบ็ดแค่ สามสิบ แต่แตก ห้าร้อยสิบหก บาท อีเจช็อกเลยช่วงเที่ยงเข้าอีก สี่สิบแปด บาท โอ้โห ชาวมูซี่ต่อเนื่อง สิบ ไปเลย เต็ม สิบ ก็ สิบ ไปเลย โอ้โห พวงมาลัยนี่ของดีนะ อีเจคือไหว้อ่ะ อืม เป็นของบูชาเนาะ ใครสายมูนี่ไม่พลาด อีเจบอกเลยว่าอีเจก็ไม่พลาดเหมือนกัน อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง อ่ะ เจเจปรับขยับไปที่ ห้าสิบ เจเจปรับขยับไปที่ ห้าสิบ โอ้โห โอ้โห ลุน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  อู้ เสียดายนะ แต่คือพวงมาลัยเข้าอีกแล้วจ้ะแม่จ๋า อีเจงงแหละ อู้ ไปแบบรัวๆ ใครดูไม่ทันให้จับตา ใครดูไม่ทันเดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ด เออ อีเจก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะช็อตเด็ดมันจะมงจะมาเมื่อไรอย่างไร แต่เอาแหละ ไม่อยากให้พลาดแหละกัน เนาะ อย่าสนุกอยู่คนเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปสนุกกับเพื่อนๆ เออ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่น Friend Get Friend เพื่อนแนะนำเพื่อน เออ ถ้าเรารักเพื่อนจริงเราก็อยากจะแนะนำสิ่งที่ดีๆบอกกับเพื่อนใช่ปะล่ะ เจเจพูดแค่เนี่ยละไปตีความกันเอาเอง เดี๋ยวเจเจจะคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวปักหมุดให้ ให้ไปดูตรงนั้น ให้ไปดูตรงนั้น โอ้ยเจชอบเนาะ อันนี้พูดถึงแบบคนที่ชอบเหมือนกันละกัน เออ อู้ ชนะรางวัลการหมุนฟรีแปดรอบ เข้ามาแบบดุ่มๆแบบไม่ได้ตั้งตัวแต่ลั่นลั่น แตกลั่นลั่นตั้งแต่ไม้แรกรับคูณสามก็คูณสองตอนนี้เป็นคูณสิบแปดรับไม้นี้ทันที หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดบาท ต่อเนื่องด้วยจ้ะพวงมาลัยอีกห้าร้อยสามสิบโอ้โห รับไปเลยอีกคูณสองเป็นคูณหก เข้ามาแล้วห้าสิบสี่แล้วคูณสองยังมาอีก พระเจ้าจอร์จกาเนชาพามวนไม้นี้รับ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด สุด สุด สุดยอด อู้ ว้าวนะ อีเจว้าวอ่ะ พูดแค่นี้ละกัน อีเจว้าวพูดแค่นี้ละกัน อืม รับมาอีกสี่ร้อยนะ นะน้องนะ โอ้ ว้าว เจมาแบบนี้ก็สวยดีครับ โอ้โห คูณสิบสองอีกเจ็ดร้อยห้าสิบหก อีเจรับเงินรางวัลก้อนโต ไป เลย ไป เลย สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้โห สามพันเก้า ปาโถ มันขึ้นหลายแทะ จังหวะนี้มันหลายแทะ คือใช้เวลาไม่นานเลยนะ เพราะสนส และเจเจนี่คือไม่เสียเงินสักกะบาท ไม่เสียเครดิตแม้แต่นิด ไม่เลย เข้าฟีเจอร์โบนัสหมุนฟรี ไปแบบ เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย อีเจกล้าพูดกล้าการันตี โอ้โห อืม มามามา ว้าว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  สุดสุด สุดสุด ใช้ได้ ไม่เลว เล่นสามบาท มาเล่นห้าบาทบ้างเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ สามบาทห้าบาทนะ เอาจริงๆนะ อีเจเนี่ยเป็น เป็นคนที่เหมือนเป็นโรคอะ เป็นคนที่ชอบเล่นเกมไหนก็จะเล่นในเกมนั้นนะ แต่จริงๆนะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ที่กลับมาหากาเนชชาพามั่วในวันนี้ ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย แตกดีแบบเนี้ย แตกดีแบบนี้เลยเธอ เบ็ดห้าบาทแตกสี่สิบบาท อันนี้คือพูดเลยนะ พูดเลยนะว่ามันแตกดี เธอ แปดเท่า แปดเท่า โอ้ฉันงงเลยอ่ะ มันแตกเยอะไปอ่ะ มันทำให้เราอะชอบ มันทำให้เรากลับมาชื่นชอบ การเล่นการเข้ามาเข้าเกมการเดิมพัน ความสนุกที่ไม่มีเบื่อ ความสนุกที่ไม่มีเบื่อเลย อันนี้ก็คือพูดจริงๆ พูดจริงๆ โอ้โห เล่นรัวๆ เล่นรัวๆ นึกว่าฟรีเกมเราแม่ ใจเย็น ใจเย็นนะจ๊ะ ห้าบาทแตกแปดสิบสี่บาท โอ้โห กี่เท่าเลยเนี่ย นับมือนับตีนทำอะไรเนี่ย อ่ะ ความสนุกพอหอมปากหอมคอ ความสนุกพอหอมปากหอมคอ โอ้โห คิวเข้าลั่นๆนะ ไปต่อไหวไหม ไหวไหม โอ้ อืม อืม ลองดู ลองดู ไม่มีอะไรเสียหาย ชนะรางวัลการหมุนฟรีแปดรอบอาอยากจะรู้นักว่าจะ ว้าว สองร้อยแปดสิบห้าคูณสามไปเลยเน้นๆ รับมาแล้ว รับมาแล้ว โอ้โห โอ้โห อุ้ย คูณสองมาอีกแล้วจ้าแม่จ้าหกร้อยเก้าสิบ เช็ดเค เข้ามาอีกหกสิบ เอมาไหม เอไม่มา คิวไม่มา <laughs> เอไม่มา คิวไม่มา โอ้โห คิวมาแล้วจ้า อืม ว้าว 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 เก้าร้อยสิบห้าคูณสิบสองก็รับไปดิ สามพันหกร้อยหกสิบ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกจ้า กดไลค์เลย กดไลค์ กดแชร์เลยคลิปเนี่ย โอ้โห เข้ามาแบบเด็ดเด็ดดวงดวงนะ เข้ามาแบบเด็ดเด็ดดวงดวงแถมมีลุ้นการหมุนฟรีต่อ โอ้โห แปดรอบนะ อีเจ้คว้าไป ห้าพันสี่สิบเจ็ด อะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อคลิปหน้าจ้า เจอกัน